เอกกี้ซียูสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเอกกี้ก็ ทำการนะครับนะ ของเข้าเต็นท์เนาะ FC เนาะนะ กระเป๋าเสื้อผ้านะครับ เราเข้ามาไว้ในเต็นท์ก่อนเลยนะฮะ เอกกี้มีกระเป๋าอยู่2ใบนะครับ FC นี่1ใบนะฮะเดี๋ยวไปเอาอีก1ใบ กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเตรียมนะครับที่หลับที่นอนนะครับนะ ให้ปลอดภัยนะครับ ดูพื้นที่รอบข้างนะ รกรุงรังมีงูมีเงี้ยวอะไรหรือเปล่านะเราก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะไปดูตาม นี่ก็เป็นใบที่2นะครับ ช่วงนี้เรานอนในป่ายาง FC นะครับ กลางเว้นป่านี่ก็ยังมียุงพี่น้องเนาะ นี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยนะทุกท่านนะ อีกกี้ก็จะ กางมุ้งไว้ก่อนเลยนะทุกท่านนะ ปิดประตูไว้ก่อนนะครับกางมุ้งไว้กันยุงเข้าเนาะ เราก็รีบวับวับนะ <laughs> นี่นะครับนะ ขอรูดซิปเก็บเข้าไปก่อน ปึ๊บ ขออนุญาตโยน ปึ๊บ โอ้โห เอา โอเคนะครับเข้ามาข้างในแล้วนะ อีกกี้ก็จะนะฮะ ปิดซิปก่อนเป็นพี่น้อง นี่นะครับ FC นะครับเราก็จะ มาดูว่าของนะครับที่เราเตรียมมาเนี่ยนะ มีอะไรบ้างนะ อีกกี้ก็ สำคัญครับนะเวลาเราเดินทางไกลเนี่ย อีกกี้ก็จะมีพวกยานะครับนะยาไว้ สำหรับนะครับเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยาธาตุนะครับอีกกี้เจ็บท้องนะครับต้องพกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยาเจ็บองเจ็บแอวยาพารานะครับ พลาสเตอร์ปิดแผลพวกนี้นะครับ ที่สิ่งสำคัญนะ แล้วนี่คือนะครับ หมอน <laughs> หมอน เสื้อผ้าเนาะในนี้นะ ไม่มีผ้าห่มเนาะพี่น้องเนาะ
บ่าวไฟโซ่สวัสดีครับ
ก็นี่
รอครับรอคุณนักแรงนะครับผมหรือว่าสวัสดีทุกท่านนะครับผม
อีกกี้มีนี่ด้วยนะฮะ FC ทุกท่านนะ ไฟแบตครับพี่น้องนะไฟแบตนะฮะ
คลิปนี้ครับวันนี้บ่าวไทโซ่มาบอกสูตรเคล็ดลับนะครับผมการนอนป่านะครับผม
ทำการนะครับ
นอนอยู่ที่ปลอดภัยนะผมเพราะว่าบ้านเมืองตอนนี้มั่นใจไม่ได้นะครับ
เอาไว้ ตอนฉุกเฉินนี่ครับ เราก็นอนนี่เลยนะ FC เนาะ
เผื่อเขาฉีก
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผ้าห่มเนาะพี่น้องเนาะ
เต็นท์เข้ามาหาเราเราอาจจะเสียตัวได้ทันที
นะ เป็นผ้าห่มนะครับ
ร้อนไปครับผม
ถือว่าอยู่ในนี้ครบนะ อุปกรณ์ในนี้ครบนะ FC ทุกท่านนะมีผ้าห่มมีเสื้อผ้ามียานะครับ แล้วก็มีไฟฉายนะครับ ก็ถือว่าเป็นการนอนเต็นท์นะคืนแรกเนาะ
มาโดนแน่คืนนี้
แต่ว่าอากาศร้อนนะ
นี่จี
FC นะร้อนจริงๆอบอ้าวนะเราอยู่ในเต็นท์นี้ยิ่งร้อนยิ่งอบอ้าวเลย
ต่อไว้นี่บนหัวผมนี่ครับผม
FC ทุกท่านนะ
ใคร เลือกล่าเข้ามาโดนแน่คืนนี้นะครับผม
พัดลม ไม่ได้เอามานะ
เอาตัวไหนไหน
ไม่แน่ใจว่านะครับจะ
ทำไรบอมนี่
นอนหลับสบายหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ฮะทุกท่านนะ พี่ผมเพิ่นก็เป็นห่วง
เอาไป
ก็เลยเอาของมาให้เอกกี้ป้องกันตัวเพิ่นว่า
เปิดมีศัตรูเข้ามา ก็มาข่มขืนเอาไป
อะไรนี่โอ้โห
เอาไปเก็บไปหัวน่ะไป
โอ้โหพี่น้อง
เอา ไป
เดี๋ยวผมเคาะฟืนก่อน
เกิด โจรเข้ามาก็ตีหัวนะอย่าไว้นะ
ก็เราก็เอาฟืนไว้นะทุกท่านนะ
เวลาโจร
เผื่อเรานะครับ
เกิดมีพวกไม่หวังดีจะทำลายตู้หลังเรา
เอาไว้ตรงหัวนอน นะเราจะ
ตีเลย
มีฟืนเอาไว้
ครับผม
ไว้ใช้งานนะครับนะ
ก็เอาอุปกรณ์ให้
เผื่อป้องกันนะครับป้องกันเอาฟืนไว้เผื่อเราจะทำอาหารนะ
เพราะว่า สร้าง กลางดี ผมนี่ป้องกันช่วยตัวเองได้นะครับผม
พี่ก็เอามาให้นะครับนะ
ผมมาสร้างคือ
ถือว่าลองนอนดูก่อนนะ FC เนาะ
ต้องมาเขาก็เข้าที่น้องก่อนครับผม เอาค้อนงานตัวนะจี เป็นห่วงน้องนุ่งนะครับผม
โอ้
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาผมต้อง
ได้อยู่
รับผิดชอบอีก ผมโตกว่าเขาไง
สบายอยู่นะทุกท่านสบายอยู่ใช้ได้เลยนะฮะทุกท่านนะก็ถือว่านะครับ เป็นการนอนเต็นท์นะครับคืนแรกของเรานะทุกท่านนะ แล้วก็จะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะอัปเดตนะให้ FC ได้ดูนะครับว่า
คืนนี้เราจะ
ชีวิตนอนเต็นท์นี่เป็นแนวไหนพี่น้องเนาะ
วันนี้เราจะเจอหรือเปล่าจีนะ
ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นแล้วก็
ภาพครับนี่เป็นสวนยางนะจี
เวลานอนกลางค่ำกลางคืนจะมีเสียงอะไร
เป็นการนอนเต็นท์คืนแรกของผมนะครับผมแล้วก็เอกกี้บอกเอกกี้
ปับหรือเปล่านะ เราไม่รู้นะ FC ทุกท่านนะเราอยู่ในป่ายางนะ ถือว่านะเป็นการ ออกแคมป์นะครับออกแคมป์ที่
ดูข้างในมีอะไรบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นสนุกสนานอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เห็นแล้วก็นะครับ ถือว่า สนุกสนานกันเลยทีเดียวโอเคครับผม
นี่ครับ นี่ครับ
คลิปนี้เอกกี้ซียูก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เอกกี้ซียูด้วยเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่ครับผม เดี๋ยวนะครับ วันนี้โจ้ไซเลอร์ไม่มานอนกับเราด้วยครับกลับนอนบ้านครับผม
นะ
ไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยนะครับ